สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ รักในกองถ่ายที่ไม่สมหวัง เปิดภาพหนึ่งในทายาทของสรพงศ์ ชาตรีที่เกิดขึ้นกับอาโย ทัศน์วรรณ ข่าวสำหรับการอาลัยเอกสรพงศ์ ชาตรีด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปีที่ต้องจากไปด้วยโรคมะเร็งปอด ซึ่งสรพงศ์ ชาตรีนั้นยังมีทายาทไว้สืบสกุลถึง สี่ คน โดยทายาทคนแรกคือขวัญพิมพ์อักษรที่เกิดขึ้นกับอดีตนางเอกดังอาโย ทัศน์วรรณเสนีวงศ์ ซึ่งเมื่อครั้งที่เคยเป็นคู่ขวัญกันนั้น จนสานสัมพันธ์สร้างครอบครัวด้วยกัน แต่ชีวิตรักกลับไม่สมหวังเท่าไหร่นัก ด้วยความที่สรพงศ์ ชาตรีนั้นเป็นพระเอกจึงไม่แปลกที่จะมีสาวๆเข้ามาหาอย่างมากมาย จนกระทั่งอาโย ทัศน์วรรณตัดสินใจถอยห่างออกมาจากความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยา เหลือเพียงความเป็นผู้ร่วมงานที่ดีต่อกันเท่านั้น ทั้งนี้สรพงศ์ ทัศน์วรรณไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่อย่างใด โดยก่อนหน้านี้อาโย ทัศน์วรรณได้เปิดใจเล่าถึงเส้นทางรักตั้งแต่ต้นจนจบลง โดยสรพงศ์ ชาตรีเป็นรักแรกรักเดียวและรักสุดท้ายในชีวิตของเธอเลยก็ว่าได้ จริงแต่ไม่ใช่ไม่มีใครมาจีบ คืออาโยไม่เคยเป็นแฟนใคร เป็นคนรักคนยาก ก็เจอกันในกองถ่ายก็สบายๆด้วยตอนนั้นมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเขาก็พาเราไปหาหมอ ชีวิตรักสมัยนั้นไม่ได้สบายเหมือนสมัยนี้ เปิดเผยไม่ได้ ต้องปิดบัง ไม่ว่าพระเอกหรือนางเอกคนไหนที่มีครอบครัว จะหลุดจากความนิยมและตกไปทันที แต่ก็ไม่ถึงกับไม่มีงานหรอก แต่ในยุคของอาโยนั้นก็เป็นยุคปลายๆของแบบนั้นแล้ว แต่ต่อมาเราก็มารู้ว่าเราท้องในภายหลัง แต่ตั้งแต่มีข่าวว่าท้องจนถึงคลอด เขาก็ติดตามเรื่องของน้องขวัญมาตลอด ยิ่งตอนที่สอบติดจุฬาออกทีวีไม่รู้กี่รายการ เรียกว่าถึงไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่ ยังร่วมงานกันได้ ไม่ได้ทะเลาะกันเลย การที่เราห่างออกไปก็เป็นเพราะอาโยเป็นคนถอยออกมา เพราะคิดแล้วว่ามันวุ่นวาย ความสงบมันน้อย ความสุขมันก็น้อย ฉะนั้นเราก็เลือกทางที่จะไปและมีความสุขและสงบดีกว่าไหม ขอขอบคุณข่าวจาก Viral Feed Pro ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ